นกนะลูก ไอ้นกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นกอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู อะไรคนไหมเนี่ยจะมา
พ่อเปิด
ไหม
เปิด ทิ้งไปเลย ผลักไปเลย โอเค โอ้ เอา
ต้องทำอย่างนี้ดิ นี่เห็นไหมเอามาใส่แล้ว โอ้ มาให้ตัวนี้ลูกให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ป้องป้อนสิ ป้อนเลยป้อนป้อนเลย ป้อนที่ปากเขาได้เลย ที่ปากเลยลูกเออให้ตัวไหนก็ให้ตัวนั้นเลย
<laughs> คุณพ่อ
นี่เอานี่เอาไป แต่พ่อจะสะสมนะ เอามา
อ่ะให้ฟัง
เอามา เอามีคนโทรมาอีก แล้วหล่นป้อนอยู่
โอ้โห
โอ้ยหล่นหมดแล้วป้องวางน้อยๆสิ ไม่เอาออกมาจากมือพี่สิเอาออกมาจากมือพี่
เฮ้ยมาแย่งเลย
ป้องนี่นี่หล่นอย่างเงี้ย
ปกป้องครับชูสองนิ้วหน่อย เออให้เขาบนหัวเลยให้เขาบนหัวเลยอันนั้นอีกตัวนึงเออ ปกป้องโดนปล้นเหรอ ดูคุณพ่อดิคุณพ่อเลี้ยงนก
อย่ามาเกาะหัวฉันฉันกลัวเธอจะขี้ใส่
ลูกแกล้งพ่อ
โอ้ยมาไก่แขนด้วย
ให้เขาดิหนูให้เขาดิ
ป้องให้เขาหน่อยเร็ว
พ่อลูกเอาไม่ถึง
อ่ะแค่นี้พอละ
ยังไง
ไอ้ตอนนี้ยังไม่กินเลย โอ้กอดแล้วเขากอดด้วย
ไอ้ก็เลยเอ้ยน่ารักจังเลย
กอดแล้วกอดหัวด้วย เอาไว้ป้องลองป้องทำเหมือนพ่อลองกางแขนดู อ่ะกางแขนดู อ่ะกางแขนดู
ยายดูยายดูป้อง
กางแขนทางนี้ทางนี้ ป้องทำอย่างนี้กางแขนอย่างนี้ เฮ้ยมากินหัวลูกฉัน
ยายดู
ให้คุณยายดูคุณยายดู
อาถืออาหารมาอ๋อ อ่ะสองข้างเลย ทำไมมัน เฮ้ยแม่กระโดด
หันมาทางนี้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  หันมาหันมาหันมา
อะไรคุณยาย
คุณยายก็โดน อย่าลูกอย่า
มันว่าไงคุณยาย
พ่อให้เขาหน่อย
อ่ะป้อง
ไปดูตัวอื่นสิอย่าเพิ่งเอา
แล้วเขากินอะไรกินนมเหรอหรือกินหญ้า
กระต่ายกินแครอท
แค่
แพะน่าจะนมนะ
ที่เหยียบขาพี่ด้วย โหเหยียบแบบรุนแรงเนี่ย เหยียบอย่างเงี้ยเมย์
เหยียบเต็มเท้าเลยนะ
บี้ด้วย โอ้ น่ารักดีนะ
ไปเอากระต่ายไป
ดูดิ
ไปให้กระต่ายไป
ป้องไม่ได้ไม่ได้เอาไปคืนพ่อ ไปคืน
โอ้ยหนูอยากให้ตายอีก
โอ้
กินแล้ว
ไปให้เลยไปให้
โอ้ตัวนี้หนูไม่กิน ลูกนี้
หนูต้องหลบปะ
ไม่ต้องแล้วไม่ได้แล้ว
กินกินด้วยกันเอา ตัวจี
นะบอกกระต่ายสิบอกว่าอะไร
ไปก่อน
ไปก่อนเลยครับ ไปก่อนนะครับ
ชอบมาตามหนูตลอด
เราต้องไปรับแยกเขียวอีกขับกลับ
อืม วิ่งต่อ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอาขยับให้แม่ออกหน่อย โอ้โห โอ้โหดูดู อุ้ย